สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับป้าหน่อยนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนปั่นนะ จะเป็นกาแฟปั่นค่ะ ซึ่งกาแฟตัวนี้ก็คือในกาแฟบาริสต้า ตัวเดิมนะคะ ที่ป้าใช้อยู่นะ เราเริ่มกันเลยค่ะ เราใช้กาแฟที่ 3 ช้อนชาพูนค่ะ แล้วก็ตามด้วย ครีมเทียมค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ ตัวครีมเทียมก็ใส่พูนได้นะคะ 2 ช้อนโต๊ะพูนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายก็ไม่ต้องพูนนะคะเพื่อนๆ ถ้าลูกค้าท่านใด ชอบหวานไม่หวานก็เพิ่มลดน้ำตาลได้เลยนะคะ แล้วตามด้วยน้ำร้อนนะคะ ใช้น้ำร้อนที่ 50 ml จะใช้น้อยนิดนึงนะคะ เพื่อนๆต้อง คนให้ ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะ ให้น้ำตาลละลายครีมเทียมละลายค่ะ ต่อมาเป็นนมข้นหวานค่ะ ใช้ 45 ml ต่อมาเป็นนมข้นจืดค่ะ ใช้ที่ 45 ml เท่ากันค่ะ สำหรับกาแฟปั่นแก้วนี้ก็เป็นแก้ว 22 ออนซ์นะคะเพื่อนๆ ชงเสร็จแล้วเรามาเตรียมน้ำแข็งนะคะ เพื่อนๆใช้ที่เต็มแก้วนะคะ ไม่ต้องพูนนะ เพราะว่าตัวกาแฟค่ะ เขาจะขึ้นฟูมาอีกนะคะ เขาจะเนียนฟู เพราะนั้น น้ำแข็งไม่ต้องเพิ่มนะคะ แค่เต็มแก้วค่ะ ค่ะ นำลงปั่นเลยนะคะ ก็ปั่นจนขึ้นฟูแล้วก็เนียนนะคะ กาแฟปั่นแก้วนี้ก็หอมเข้มนะคะ ที่ได้จากตัว เนสกาแฟบาริสต้านะ ตัวนี้จะไม่เปรี้ยวนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะ เราก็ปั่นให้ เนียนฟูแล้วก็นำมาใส่แก้วได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ กาแฟปั่นของเรา เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวกาแฟเขาก็จะพูนแก้วขึ้นมานิดนึงนะ เนื่องจากตัวกาแฟเขาจะขึ้นฟูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กาแฟปั่นรับรองแก้วนี้ถูกใจ ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยสอบถามเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชง ก็สอบถามป้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ